นวัตกรรมอย่างที่บอกไปถ้าตอนนี้ใครที่ไปใช้สินค้าและบริการบางแห่งนะครับร้านอาหารบางแห่งมีการใช้หุ่นยนต์เข้ามาเสิร์ฟอาหารแล้ว
อืม ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ได้เอามาใช้ได้จริงในภาคบริการของหลายๆร้านค้านะครับวันนี้เราจะพาไปดูนวัตกรรมเรื่องของหุ่นยนต์ที่ในภาคอุตสาหกรรมมีการตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นและมีการนำมาจัดแสดงในงาน Lanna Expo ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยที่ทางภาคเอกชนได้มีการนำหุ่นยนต์แมวเหมียวพูดได้ด้วยนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ส่งสินค้าเข้าออกแล้วก็เรียกลิฟต์ได้เองมาจัดแสดงและวิ่งเล่นในงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยภาคเอกชนนำหุ่นยนต์ส่งของหลากหลายความสามารถมาจัดแสดงและวิ่งเล่นภายในงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะหุ่นยนต์เบลล่าบอทนะครับหรือว่าหุ่นยนต์แมวเสิร์ฟอาหารอัจฉริยะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเมื่อเห็นก็จะเข้ามาเล่นด้วยและด้านหลังหุ่นก็จะมีตัวหนังสือเป็นตัววิ่งลูบหูหนูหน่อยหากเอามือไปลูบที่หูเจ้าเหมียวก็จะมีเสียงร้องเหมียวเหมียวและมีเสียงพูดว่าอย่าจับหูหนูนะครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารสามารถวางถาดอาหารได้หลายชั้นและมีเซ็นเซอร์ในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยครับ
นอกจากนั้นยังมีหุ่นยนต์แฟลตบอทเลยค่ะ หรือว่าหุ่นยนต์ส่งยา หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือว่าจะใช้ส่งของตามโรงแรมก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งสามารถตั้งโปรแกรมเชื่อมโยงกับลิฟต์ได้ ทำให้หุ่นตัวนี้สามารถไปยืนรอเรียกลิฟต์เองได้ เลือกชั้นเองได้ ไปส่งห้องไหนหรือแผนกไหนก็ได้นะคะ เมื่อไปถึงจุดหมายก็จะเรียกให้คนมาเอาของ ทำให้ไม่ต้องใช้คนในการส่งของค่ะ
ทางด้านของนางสาวมินลดาบัตรปันนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดก็บอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัทเอกชนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนำมาจัดแสดงโชว์ความสามารถของหุ่นยนต์ซึ่งก็มีโรงพยาบาลบางแห่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นำไปใช้ในการส่งยาหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ลดการใช้บุคลากรราคาก็จับต้องได้อยู่ในระดับหลักแสนไปจนถึงเกือบครึ่งล้านบาทและวัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงทนทานทำมาจากวัสดุที่ใช้กับ อากาศยานทีเดียวครับ